ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายมานะครับก็คือมองว่าเวลาที่ปัจจุบันนี้เนาะเนื่องจากว่ามีคนเดินทางเข้าออกนะครับในตัวจังหวัด
ครับ
ค่อนข้างเยอะนะครับในวันหนึ่งๆก็น่าจะเป็นหลักพันหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมองว่าการที่เราจะเฝ้าระวังคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ครับ
นะครับที่มองว่ามีจังหวัดหลายๆอย่างเขาก็จัดเป็นโซนเนาะปัจจุบันนี้ว่าเป็นโซนที่จะเป็นแบบโซนพื้นที่ควบคุมสูงสุดควบคุมเข้มงวดอะไรต่างๆก็มีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะมีการสามารถที่จะได้ข้อมูลเหล่านี้ของคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดได้นะครับก็ได้รับโจทย์มาอย่างนั้นนะครับก็เลยมองว่าเฮ้ยเราน่าจะพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรบางอย่างได้ไหมที่จะสามารถเอามาเพื่อเราจะมีข้อมูลฐานข้อมูลเพื่อที่จะไปประมวลผล
ครับ
ในมิติของการควบคุมโรคในระดับต่อไปได้นะครับก็เป็นโจทย์ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เพิ่งคุยกันอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ให้รับนโยบายก็เป็นนโยบายที่เร่งด่วนนะครับแต่เราก็มองว่าโอเคเราสามารถช่วยได้เราก็ทำเต็มที่ในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วก็เราก็ทำหน้าที่เป็นอวส่วนหน้าด้วยใช่ไหมครับตรงส่วนนี้ก็ต้องช่วยเต็มที่ครับก็มองว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ที่เราทำฮักอุบลนะครับก็อย่างที่บอกว่าการทำแอปพลิเคชันอะไรสักอย่างหนึ่งมันควรจะเติมเต็มกัน
อืม ครับ ครับ
มันไม่ควรจะมีหน้าที่ซ้อนทับกันเพราะว่าจริงๆรัฐบาลเองเขาก็สนับสนุนให้ใช้ในส่วนที่เป็นของหมอชนะ
ครับ
เองที่เป็น mobile application แล้วของไทยชนะซึ่งสามารถทำได้ทั้ง2อย่างทั้งเป็น mobile application แล้วก็เว็บแอปพลิเคชัน
ครับ
นะครับแต่เราก็มองว่าเราจะไปเติมเต็มยังไงจุดหลักๆคือเรามองว่าเราอยากได้ข้อมูลนะครับที่จะเอามาประมวลผลเพื่อในการเฝ้าระวังได้เราก็น่าจะมีฐานข้อมูลของตัวเองเพื่อให้คนกรอกข้อมูลในลักษณะคนที่เข้าสู่จังหวัดของอุบลราชธานีของเรานะครับในส่วนหลักๆแต่ในส่วนเราก็มองต่อเหนือไปอีกว่าแอปพลิเคชันของหมอชนะเองหรือไทยชนะการที่มันอาจจะมีจุดบางอย่างที่ประชาชนหรือบุคคลทั่วไปอาจจะยังมีข้อจำกัดว่าเขาอาจจะยังไม่สะดวกที่จะใช้อย่างเช่นหมอชนะเป็น
อืม อืม
mobile application อาจจะมีการติดตั้ง
อืม
แอปพลิเคชันลงบนโทรศัพท์มือถือ
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเปิด share location แล้วก็เปิดบลูทูธตลอดเวลาซึ่งก็มองว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกนะครับจริงๆมันเป็นข้อดีนะครับจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมก็ใช้อยู่ผมก็ส่งเสริมให้ใช้นะครับแต่ถ้าคนบางคนเขาไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วเขาไม่สะดวกที่จะเปิด location หรือเปิดบลูทูธตลอดเวลา แอปพลิเคชันเราฮักอุบลก็อาจจะตอบโจทย์นะครับเพราะเราใช้หลักการก็คือที่คนก็อาจจะคุ้นเคยกับปัจจุบันนี้ตั้งแต่เขาเริ่มมีแอปพลิเคชันไทยชนะละ
ครับ
แอปพลิเคชันไทยชนะก็ใช้ concept ของการสแกน
อืม
ซึ่งคนจะเคยชินกับการสแกนจากไทยชนะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เอามาเติมเต็มตรงนี้นะครับจากไทยชนะก็มาเป็นแอปพลิเคชันฮักอุบล
ครับ อืม ครับ
ซึ่งใช้ concept ในการสแกนเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็เราทำในลักษณะที่เรียบง่ายนะครับก็คือเป็น เป็นเว็บแอปพลิเคชันคำว่าแอปพลิเคชันก็มีข้อดีเนาะใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้
อืม อืมครับ
ขอให้มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็เห็นว่าอย่างเช่นผมมีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมก็มี แท็บเล็ตก็สามารถลง
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้นะครับแอปพลิเคชัน
แต่ต้องลงข้อมูลผ่านต้องลงผ่านเว็บ
ใช่ครับข้อมูลจะลงผ่านเว็บทั้งหมดนะครับผมมีโทรศัพท์มือถือผมก็ใช้ได้หรือผมมีกระทั่งคอมพิวเตอร์ผมก็ใช้ได้มันก็จะเป็นข้อดีว่ามันก็จะทำให้เข้าถึงผู้ใช้ได้มากขึ้นหลายๆกลุ่มนะครับบางคนอาจจะเขาอาจจะไม่มีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถที่จะอะไรเข้ามาใช้งานตรงส่วนที่เป็นโทรศัพท์ได้ง่ายเขาก็มองว่าก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกรอกหรือเขากรอกข้อมูลเตรียมไว้ก่อนบนคอมพิวเตอร์ก็ได้
อ๋อ อ่า อืม อืม อืมครับ อืม ครับ
นะครับก็เพิ่มช่องทางนะครับเพราะว่าระบบที่เราสร้างขึ้นนี้วันหนึ่งถ้าเกิดว่า
อืม
มีการสร้างรหัส QR code ขึ้นมาแล้วเกิดลืมขึ้นมาทำยังไง
ครับ
ก็สามารถเรียกจากเลขที่บัตรประชาชนเรียกจากโทรศัพท์มือถือเลขหมายเลขโทรศัพท์มือถือได้นะครับมีระบบเรียกคืนนะครับหรือท่านจะพิมพ์
ครับ
QR code ที่ระบบเจนให้สร้างจากระบบก็ได้นะครับแล้วก็ถือเป็นใบมาไม่ต้องพกโทรศัพท์หรือว่าแม้กระทั่งใช้
อืม ครับ
บัตรประชาชนก็สามารถเข้าถึงได้ นะครับแล้วก็มีชื่อสกุล นะครับมีเบอร์โทรศัพท์อีเมลอายุเพศอะไรจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้หรือว่าอาชีพนะครับและในส่วนถ้าเป็นบุคลากรหรือว่านักศึกษาของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปให้ด้วย นะครับอย่างเช่นตรงนี้เรามีบุคลากรมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเพื่ออะไรครับอย่างสมมติมีคนสักวันหนึ่งเราก็ได้รู้ว่าประชากรที่เป็นบุคลากรนักศึกษาของเราเข้ามา
อ๋อ อืม ครับ
มหาลัยอุบลราชธานีจากช่องทางต่างๆเท่าไหร่เพื่อที่มาถึงที่นี่และก็จะได้มาสอบสวนโรคก็จะเข้าไปที่โรงพยาบาลได้ถูกเช่นมา100คนอ้าวแล้วทำไมมารายงานแค่90คนแล้ว10คนนั้นไปไหนเราจะมีข้อมูลเพื่อที่จะไป
อืม อ๋อ
เรียกตัวคนเหล่านั้นเข้ามาจังหวัดก็
ครับ
ด่านแรกเข้ามาเนี่ยเขาต้องกรอกตามความเป็นจริงนะครับ
อืม
แล้วหลังนั้นเราก็โรงพยาบาลก็จะได้เก็บได้ถูก นะครับเพราะปัจจุบันนี้เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วคนเข้ามาเท่าไหร่เราก็ใส่ความเรียกว่าอะไรความซื่อสัตย์ส่วนบุคคลเราก็
ครับ อืม
เรียกว่าอะไรเราก็เรียกว่าเราก็ไปให้ ไปรายงานตัวด้วยตนเองแต่บางคนเขาไม่อยากเปิดเผยข้อมูลล่ะแต่ถ้ามาช่องทางนี้ก็เหมือนโดน
ครับ อืม
ต้องเปิดเผยแน่นอนว่าคุณต้องกรอกข้อมูลตรงนี้นะ
ครับ
ว่าคุณไปไหนมาไหนอย่างไรเราก็จะใช้ข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็มีที่พักในจังหวัดอุบลอำเภอต่างๆตำบลแล้วก็บอกในแง่ของว่าระยะเวลา14 วันที่ผ่านมาไปจังหวัดไหนบ้างมากี่จังหวัดซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็อาจจะดูว่ามันอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีความจำเป็นนะครับอย่างที่จังหวัดให้นโยบายมา
ครับ อืม
ถ้าเราได้ข้อมูลครบตามนี้ เราก็จะสอบสวนโรคหรือว่าควบคุมมาตรการในการ ควบคุมโรคได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับแต่คำถามก็คือว่ากรอกตรงนี้ต้องกรอกทุกครั้งไหมก็กรอกเพียงครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ใช่
อ่า
ลงทะเบียนลงแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นก็จะอาศัยการสแกน QR code นะครับพอกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บ ระบบทำยังไงครับระบบก็สแกนเสร็จระบบก็จะสร้าง QR code ให้1 อันนะครับเหมือนตรงนี้ผมก็จะมี
ครับ
QR code ของผมประจำตัวผมก็พร้อมที่จะเอา QR code ตรงนี้ไปให้เจ้าหน้าที่สแกนหรือผมไปตามจุดต่างๆผมก็สแกนเองก็ได้
อืม
แอปพลิเคชันเราก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราไม่สะดวกใจที่จะสแกนเองก็ให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นๆสแกนให้ตามจุดต่างๆหรือเราจะสแกนเองก็สแกนเองได้นะครับเป็นการสแกนทั้งสองทิศทางได้ทั้งคู่มันก็จะเพิ่มช่องทางง่ายๆแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่มาถึงแล้วเรามีการลงทะเบียนเข้าจังหวัดละเมื่อไปถึงปลายทางก็ต้องไปเจออสมหรือบุคลากรทางการแพทย์ก็จะมีการซักไซ้ไล่เลียงระบบก็จะมีการ
ครับ อ๋อ อืม ครับ
สอบสวนโรคในเบื้องต้น
อืม
พอสอบสวนโรคในเบื้องต้นเขาก็จะสามารถที่จะได้มีข้อมูลเข้ามาที่ฐานข้อมูลของเราได้ และอสมกับแพทย์ก็จะได้แนะนำได้ถูกด้วยแล้วเราก็จะมีข้อมูลของคนต่างๆอยู่ในระบบของเราซึ่งจะมาประมวลผลได้ซึ่งถ้าหากว่าเราเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้อยู่ปัจจุบันเราก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่ต้องไปขอจากส่วนกลางแล้ว
ครับ ครับ
การประมวลผลก็อาจจะใช้เวลาในการขอข้อมูลแล้วก็มาประมวลผลอาจจะไม่ ทำให้ข้อมูลอาจจะในการเฝ้าระวังโรคอาจจะไม่ทันการนะฮะแต่ข้อมูลตรงนี้อยู่กับเราแล้วเราก็ประมวลผลได้แบบ
อืม
เรียลไทม์เลย ก็จะทำให้การทำงานได้ง่ายขึ้นและก็รวดเร็วขึ้นก็จะสามารถเฝ้าระวังโรคได้หลังจากนั้นเมื่อมีการใช้งานแอปพลิเคชันเป็นจำนวนมากเรามีข้อมูลจำนวน มากพอนะครับเราก็สามารถที่จะไปทำเป็นรายงานนะครับซึ่งรายงานก็จะบอกได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมลองเอาข้อมูลจาก ของผู้ติดเชื้อทั้งระดับประเทศมานะครับก็มาแยกย่อยเป็นจังหวัดอะไรต่างๆได้เป็นข้อมูลกลางซึ่งเช่นกันถ้าเรามีข้อมูลของจังหวัดอุบลราชธานีเราก็สามารถมาแยกได้ว่ามีการติดเชื้อจากกลุ่มคลัสเตอร์ไหนจากอำเภอไหนมากน้อยเท่าไหร่หรือแม้กระทั่ง บริเวณไหนที่มีบุคคลที่มาจากพื้นที่กลุ่มเสี่ยงไปบริเวณเยอะๆเราก็จะได้แจ้งเตือนแล้วก็เฝ้าระวังได้ถูกต้องนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับก็เชิญชวนนะครับให้มาใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับแอปพลิเคชันฮักอุบลร่วมกันนะครับเราก็จะ ร่วมกันให้ความอบอุ่นให้ความรักนะครับฮักก็คือรักอบอุ่น ความรักความอบอุ่นแล้วก็หรือว่าเป็นเรื่องของอ้อมกอดนะครับในภาษาอังกฤษนะครับเราก็จะให้ความรักความอบอุ่น ซึ่งกันและกัน นะครับแล้วเราก็จะชนะจะผ่านวิกฤตตัวนี้ไปด้วยกันนะครับก็ขอเชิญชวนมาใช้แอปพลิเคชันฮักอุบลร่วมกันครับสวัสดีครับ